สามสี่อีวาสองคน
ใครหายไปหรือเปล่า
เคาน์เตอร์ขยับหน่อยค่ะเรื่องเสือไม่ได้เรื่องฮิปโป
<laughs> เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ก็ดูยืนแบบนั้นจะคอยดูมันทำอะไร เขาจะมาจะมาชอบ
อืม
จะมาจะมาจะมา ซื้อ ไอโฟน สิบเจ็ดมาทำอย่างนี้เหรออาจะมาจะมาจะมา
หายบางอย่าง
ชื่อพี่กบ
เจก็ขยับ
อ่ะเริ่มนะ
อ่าไป
อ่ะพี่กบ พูดถึงโปรเจกต์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ติดก็อ่าหลังจากพอเสร็จขุนพันธ์ภาคสามนะครับก็ก็มีการพูดคุยกันต่อว่า
ขอไอ้นิวตี้มันไม่โดน
เราอยากสร้างตัวละครที่มันจะเป็น
อ่ะได้ยัง
iconic คือจริงๆอ่ะมีการถามว่าจะทำขุนพันธ์สี่ไหมเราผมก็เลยว่าขุนพันธ์มัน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 เดินทางไปถึงแบบที่ตั้งใจแล้วก็เลยถ้าจะทำต่อก็คือขอทำเป็นฝั่งโจรบ้างดีกว่าฝั่งเสือบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็
เจ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้การรวมกัน
อืม
สี่ท่านสี่เสือ
อื
อืมแล้วเสือแต่ละคนก็คือพี่ขมเลือกมาจากอะไร
ม
เจ
คือพอเราตีความได้ว่าว่ามันจะมีความเป็นแอคชั่นแฟนตาซีเนาะ
ทำไม
ทั้งหมดเอางี้นักแสดงทั้งหมดที่ทำงานกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เราเคยผ่านงานกันในเรื่องอื่นๆมาแล้วเรารู้จัก character รู้จักนิสัยใจคอกันประมาณนึงแล้วแต่ถามว่าเรากำหนด
อืมขอบคุณ
character จากอะไร ที่ใช้วิธีการกำหนดจากอาวุธที่เขาใช้ อาวุธที่เขาใช้มันจะเป็นตัวบอก
อืม
character ของเขาอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเช่นเสือใบใช้กระสุนคดมันมีความหวือหวาเฟี้ยวฟ้าวเพราะฉะนั้นตัว character เขาก็จะต้องหวือหวาเฟี้ยวฟ้าวอย่างนี้เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยฮะหรืออ่าอย่างเสือมเหสวน เราก็บอกว่าโอเค คนทั่วไปบอกว่าเสือจะต้องมีหนวดมีเคราต้องหน้าเข้มหน้าดุอะไรเงี้ยแต่เขามี character คือแคล้วคลาดเราก็เลยรู้สึกว่า
อมไว้ อมอยู่อย่างนั้น
เฮ้ยเราอยากได้อีกโทนหนึ่งอะที่มันมันไม่ต้องมาดุมาแต่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็แต่มีความเป็นสายลับสองหน้าเน้นอุปกรณ์ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นก็เป็นก็เป็น
อืม
เออ
โยนะครับ แล้วก็อ่าเสือดำเสือดำหนักแน่น ตรงไปตรงมาหนักแน่น ก็คือก็เป็นเป็นโตโน่แล้วก็ที่พิเศษมาใหม่ก็ก็คือพี่เวีย
เสือฝ้าย
แต่จริงๆแล้วเรามีความเป็นเสือฝ้ายอยู่แล้วคือความเป็นเสือฝ้ายมันมันจะแตกต่างจากสาม
อืม
character นี้คือเขาจะมีความเป็น เป็นมาเฟียเป็นคนที่ อบอุ่นก็ได้แต่ในขณะเดียวกันไม่พูดเยอะแค่
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนอาคมที่เขาใช้แหละกระกระทืบทีเดียวตวาดทีเดียวทุกอย่างต้องซีโรล่า
เออ
ก็เป็นเราก็เชื่อว่าพี่เวียมีทั้งโหมดอบอุ่นแล้วก็ โหมดที่มีพลัง
อ่า
เออแล้วเสือสาวล่ะคะอันนี้คือหลุดมาคนเดียวเลยสวยสุดเลย
ใช่ไม่งั้นหนังเราจะเหลือแต่อะไรอย่างนี้เลยนะเราจะไม่เหลือไม่เหลือพื้นที่ให้สวยงาม
สุภาพสตรีอ่ะ
ก็คือหลินหน้าหลินเราก็ทำงานกันมาหลายเรื่องอ่ะจริงๆก็ทำงานกันมาหลายเรื่องแล้วก็ แล้วก็ จริงๆเราไม่อยาก spoil ในเรื่อง
เอ้า
character ในในในเรื่องเล่นเป็นคุณรสลินเป็นนางเอกหนังในหนังอีกทีนะเป็นนางเอกโด่งดังในหนังแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
mission ก็คืออะไรต้องไปรอดูแต่ว่าไม่ได้มาแค่สวยไปสวยมามี action ด้วย
อ๋อเออ
อืมอย่างในปัญหาเรื่องคิวมันมีปัญหาไหมเพราะว่าแต่ละคนก็ค่อนข้างที่
เขาเบอร์ใหญ่
ตัวท็อป
ใช่ ก็
ใช่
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 ไม่ไม่ก็ทุกคนพร้อมแหละทุกคนพร้อมที่จะที่จะทำมันโดยโดยทุกคนรู้เงื่อนไขอยู่แล้วว่ามันยากแต่มันเป็นเงื่อนไขที่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่เขากระโดดมาอย่างเต็มที่แล้วก็
ใช่
หมดเลยแต่ละคนเลย
ก็พยายามให้มันอยู่ในงบเขาเรียกอะไรอยู่ในเงื่อนไขให้ได้มากที่สุดซึ่งมันก็อยู่ได้
อืมอืมอืม
ค่ะ
เอออย่างคนก็เลยไปโฟกัสที่งบประมาณว่าระหว่าง เอฟเฟกต์กับค่าตัวนักแสดงอันไหนมัน
ค่าตัว อันไหนมันมากกว่ากัน
มากกว่ากัน
ยากจังเลย
<laughs> ดูนักแสดงแต่ละคน
มันก็จริงๆแล้วมัน คือการที่เราเลือก เลือกเมนสี่เสือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าว่าว่าเราเลือกเราเลือก professional เราเลือกเบอร์ที่ที่แบบ
ใส่สปอร์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เราไม่ได้มันไม่ได้ใหม่อะไรทั้งสิ้นเราก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะแต่ถามว่าในตัวหนังเนี่ย
ผิดแน่เลย ผิดแน่เลย
เนื่องจากมันเป็นจักรวาลขุนพันธ์มันจะน้อยก็คงไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทางสตูดิโอที่เขา
อืม
งบประมาณกลมๆทั้งหมดเท่าไหร่คะเรื่องนี้
แปดพันล้าน
โอ้
โอ
เยอะจัง
้ ป
ทำอะไรกันเยอะแยะ
นักแสดงได้
อันนี้คือเราตีกับอวตารเลย
าด
นักแสดงได้คนละร้อยยี่สิบ
ใช่ แต่เราคืนเขาไปประมาณ มากกว่านั้น
อ๋อ
ประมาณเท่าไหร่เพราะตัวเลขกลมๆที่ลงทุนไปรวมทั้ง production รวมทั้ง
เยอะกว่าขุนพันธ์อ่ะ
คุณพันเท่าไหร่ครับพี่
เยอะกว่าขุนพันธ์อะไรนะ
คุณพันเท่าไหร่คะ
ขุนพันธ์เอาถ้ารวมไปทั้งหมดอะขุนพันธ์มันก็ประมาณประมาณ ถ้าพูดไปผมจะโดนเล่นมัน
อ๋อ
ประมาณสี่สิบ
อ่า
อ่
อ่า
ก็มา
า
ประมาณสี่สิบก็มากกว่า
กกว่า มากกว่าสิ
อ่าก็คือแปดสิบ
โอ้
แปดพันล้าน
จริงๆมันเป็นหนักตรงไหนครับผมกับ ในในภาคเนี้ย
คือพอ action อ่าไอคิวบูอ่ะเรา action มันเป็น action design เนาะ
ค่ะ
มันก็จะต้อง คืออย่างขุนพันธ์อ่ะเราก็ยังมีเรื่องของว่าเราก็ต้องมีขุนพันธ์คนเดียวอ่ะแล้วก็ต่อสู้กับคนแค่นี้แต่นี่มันสี่คนไงสี่คนยังมี
ใช่
หลวงภาษายังมีทอมพี่ท็อปเข้ามาอีกอะไรเงี้ยแล้วคิว
ค่ะ
action ทั้งหมดเราก็อยากให้มันแตกต่างจากขุนพันธ์มันก็ดีไซน์พอดีไซน์ปุ๊บ ไอคิวก็ยากอยู่แล้ว รวมมาเล่นกัน blocking มุมเมิมอะไรก็ยากอยู่แล้วที่สุดเลยคือเวลา
อื
อืม
คือที่สุดมันคือเวลา
ม อ่าไม่งั้นเริ่มจากเสือรุ่นพี่ก่อน อ่ะเอาฝั่งไหน
คุณเป้ไหมคะ
อ่ะคุณเป้ก่อนอ่ะ
ไม่ก็ได้
อ้าวผมเข้าก่อนใช่ไหมโอเคครับ
เป้
อ่าอ่ะคุณเป้เป็นไงบ้างกลับมาภาคนี้
สวัสดีครับ สนุกครับ มาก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 ๆแล้วก็ได้ดู
เออ
product ตอนที่มันออกมาแล้ว
ค่ะ
มันมากๆ
เออ
ได้รับความ การันตีจากผู้กำกับแล้วด้วยว่ามันสนุกครับแล้วก็
อืม
อืม
รู้สึกว่ามันแตกต่างจากไตรภาคขุนพันธ์ที่มันเกิดขึ้นมา เพราะว่ามันลดความซีเรียสลง
ค่ะ
ความเด็กมันมากขึ้น ความมันมันมากขึ้น ความเฮฮามากขึ้น แล้วก็มีตัวละครใหม่ มีเซอร์ไพรส์เต็มไปหมด
ค่ะ
อืม
เอฟเฟกต์ที่บอกอะที่บอกว่าทำไมมันถึงแพงกว่าขุนพันธ์ใช่ไหมเพราะทุกวันมันคือฉากใหญ่
อืมอืม
ทุกวันมันคือฉาก final โชว์ดาวหมดเลยครับ
อืม
มีมีซีนของตัวเองใช่ไหม
มัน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 ใหญ่ทุกวัน
แต่ละคน อ่
อืม
คนเยอะ
า
อะไรใหญ่
ทุกวัน
อะไรนะ
หมายถึง
ฉาก
ซีนฉาก
ซีน
ทีมงานแล้วก็การถ่ายทำใหญ่ทุกวันครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เรียกว่าคุ้มค่าตั๋วทุกใบแน่นอน
เออ
อ่าอาวุธของเราคือ
ผมคือกระสุนพดครับ
ปืนโค้งปืนโค้ง
ยิงแล้วโค้งกำหนดตามคาถา
เออ
เออ
แต่อันนี้เป็นของ prop ครับ ตอนถ่ายหนังใช้อีกอันหนึ่ง
อ่า
อ๋ออ่ะพี่โอพี่โอ
ครับ
อ่า
เนี่ยฮะเรื่องนี้คือเห็นบอกอมทั้งเรื่องเลย
ใช่ครับก็ในเรื่องผมมเหสวนก็ต้องอมพระมเหสวนครับเพื่อเพื่อการเอ่อแคล้วคลาดครับผม
อ๋อ
เออเป็นแบบเล่นของด้วยการแบบยังไงฮะแบบว่า
อมทั้งเรื่อง
อมฮะ
หนังเหนียวอม
ใช่อม
ต้องอม
ก็อมพระตลอด
อมพระครับเพราะว่าเป็นเราเป็นวิชาของเรา
อืม
แต่ว่าภาคนี้ก็เหมือนที่พี่เป้บอกก็คือเป็นการย้อนของมเหสวนด้วยครับก็จะได้รู้ปมต่างๆของมเหสวนด้วยเห็นการทำงานของเขาในในสำนักพิมพ์เขาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่าอ่า
อืมความน่ากลัวสำหรับเสือของพี่โอได้รับเป็นยังไง
เออ
ผมมันไม่ได้น่ากลัวครับ แต่ว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะ คือเราเราเขาจะเดาเราไม่ออกเพราะว่าตัวเอ่อ character ของมเหสวนเขาจะเปลี่ยนอยู่ตลอดอะไรเงี้ยจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยน
ใช่ใช่
character บางทีก็จะเป็นอีกอีกอีก character หนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืมเราอมองค์นี้เหรอ
เออ
ฮะ
องค์ที่องค์เนี่ยอมองค์นี้เหรอ
ใช่ครับ พระนะครับไม่ใช่ช็อกโกแลต
เออ
เออ
ครับ
ละลายในปากไม่ละลายในมือ
ไม่ละลาย
อ่าสาธิตการอมตรงนี้ได้เลย
เออ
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 อ่าพี่โน
อ่ะน้องใหม่น้องใหม่
พี่โนอ่ะพี่โนก่อนไหมหรือว่าไง
อ่ะพี่พี่เวียก่อนก็ได้ไล่ไล่ไปเลย
พี่โน่
ครับผม
ก็ได้พี่เวียพี่เวีย
อ่ะ
อ่า
ครับ
เออ
อ่ะพี่เวียขยับขึ้นมาอ่า
พี่เวียนี่มาคือภาคนี้มาเป็นน้องใหม่
อ่าอาวุธเราใหญ่ยาวเข้ามาอ่า
อ่าเป็นถือว่าเป็นน้องใหม่
ค่ะ
อ่า
ในในในเสือ
พี่เบล
ครับผมเพราะว่าก็
อืมก็มันพูดเองบนเวที
มารับบทเป็นเสือป้ายในช่วงเอ่อวัยหนุ่มและการวัยรุ่นนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ สนุก
เออแล้วของพี่เวียอาวุธเราคืออะไรคะ
กับการ
ตวาดหิมพานต์อันเดียวพอแล้วครับ
โอ
เอ้อ
รุนแรงที่สุดแล้ว
เออ
แล้วก็จริงๆไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อนะครับ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่มั่นใจตัวเอง
ใครเข้าไปดูฝากนับด้วยครับว่าตวาดไปกี่ครั้ง
ว่า อ่า
เออ
เออ
ครับผม
อ่ะพอมาร่วมจักรวาลนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เวีย
จังหวัดหิมพานต์
ก็ทำการบ้านครับ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่ามันมันมัน
ใหญ่ยาวๆมันมี
มันมันท้าทาย
เมื่อกี้มี
แล้วก็จริงๆแล้วเด็กผู้ชายทุกคนก็ชอบต่อยตีนะพี่เนาะ
ใช่
อืม
สนุกสนานมีระเบิดมีปืนอย่างเงี้ยเหมือนเราเล่นแบบมันสนุกอ่ะ
เออ
ผมก็รู้สึกว่า ผมชอบอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ ก็มีอะไรให้ทำเยอะ
อืม
นะครับ แล้วก็ มันก็มันก็เหนื่อยแหละแต่แต่ในความเหนื่อยมันโคตรสนุกเลย
เออ
แล้วแล้วเรารู้สึกว่าการที่ทั้งทีมทั้งนักแสดงระดับนี้
เออ
จะมาเจอกันสักครั้งหนึ่งผมว่ายาก
อืม ค่ะ
งั้นแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
เออ
นะครับ ก็นั่นแหละ
ค่ะอ่ะ
ที่สุด
นี่
ตุ้มตาม
ตุ้มตาม
อืมตรง
ตุ้มตาม
<laughs> อ่ะพี่โนพี่โนค่ะ
อ่ะเสือดำเสือดำเสือดำขยับมาหน่อยครับพี่โน่
เสือดำ สุด
ก็เต็มที่ครับ
เออ
ในภาคที่สามว่าความยากก็คือภาคที่สามเราก็ ว่าเราก็ทำไว้ดีแต่จะทำยังไงให้ให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมอีกก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ต้องคุยกับพี่ผมเยอะครับเพราะว่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน จะทำยังไงที่จะทำให้มันออกมา เป็นภาพเดียวกันแล้วก็ ไม่เกิดความสงสัยเวลาที่เราต้องไปเป็นเขา
ค่ะ
ครับก็ค่อนข้างจะ ทำการบ้านหนักครับ
อืม
อืม
ก็หวังว่าทุกคนจะจะมีความสุขกับเสือครับ
มันต่างจากตัวเราเยอะไหมครับผม
คุณคุณเสือดำ
ว่ามันก็มีทั้งส่วนที่ต่างแล้วก็ส่วนที่คล้ายครับแต่โจทย์ที่มันน่าสนใจตอนที่พี่โขมให้มาคือ ให้เหมือน เหมือนแมวจรจัดมา
อืม
เออ
เคยเห็นแมวจรจัดที่มันไม่มีเจ้าของไหม
อ่าอ่า
อ่า
ที่มันไม่รู้ว่าจะมีอาหารกินไหม
อ่า
อ่า
แล้วมันก็จะมีแผลโดนหมาไล่โดนแมวฟัดมาตามตัวอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันน่าสนใจตรงนั้นเข้ากับใครก็ไม่ได้ มีปัญหาในเรื่องเข้าสังคม
เออ
เข้ากับคน
เออ
เออ
แต่ถ้าเวลาที่ไว้ใจใครแล้วเชื่อใจใครแล้วว่านี่คือเพื่อน โอเคให้หมด
อ่
แต่เป็น
อ่า
า
เพียงแต่เพียงแค่เป็นคนที่ แสดงออกไม่เก่ง
อ่า
พูดไม่เก่ง
อืม
อ่า
ครับก็ ก็เป็นเกียรติครับที่ได้ร่วมงานกับ
อ่าอะไรที่เหมือนเราครับผม
แผลมั้ง
แผล
อ๋อ
ใช่ผมว่าผ่านอะไรเยอะ
เออ
ผมว่ามันผ่านอะไรเยอะแล้วก็
เออ
อาจจะต่างกันที่ผมเป็นคนแต่ว่านั่นเป็นแมว
เออ
เออ อ่ะ
อ่ะครับผม
คนต่อไป เป็นท็อปท็อป
อ่ะพี่อ่ะพี่ท็อปอ่ะแต่งตัวมีฐานะสุดเลย
ครับสะดุ้งมีดุ้ง
อ่ะมีฐานะอ่ะเดินอ่ะโอ้โห
ดูมีฐานะ
ในเรื่องนี้คือเป็นเป็นเสือเขาด้วยเหรอะคะ
ดูมีฐานะไม่เป็นไร
เป็นหลานผสมครับ
หรือว่าเป็นนักการเมือง
เอาเป็นคนรวย
ร้านสวนคนรวย
หลวงหลวงประสานครับเป็นคุณหลวง
โอ้ย
เออคุณหลวง
อ่า
ครับผม
โหแล้วดูแต่ละคนมอง
เออ
ใช่
เรายืนให้มันดูเป็นคุณหลวงหน่อยเออเออโอเค
คุณหลวงครับ
เออ
เออ ดูแต่ละคนมองดิหันไปดูรอบข้างก่อนพี่ท็อป
ครับ
อ่ะเป็นไงของเราไม่ต้องถือปืนไม่ต้องถืออาวุธ
ครับ
มีมีอยู่
ผมผมมีปืนเล็กๆอยู่อันหนึ่งครับติดตัวตลอดครับผมใช่
ค่ะ
เออ
ไหนอะ
พี่มันเล็กมากพี่มองไม่เห็น
เออ
อ๋อ
ใช่มันเป็นอาวุธซ่อนต้องซ่อนใต้สูทครับพี่
เออ
ราชสูตรด้วยเออ
เออ
ใช่เพราะว่าเป็นองครักษ์ของของจอมพลเขาครับ
เรื่อง อ๋อเรื่องนี้นี่คือเราได้มาเล่นเพราะว่าเห็นบอกว่าตือพี่โขมเลย
มันจะอย่าเรียกว่าตื้อตื้อก็ดูไม่น่ารักครับ
อ่าเป็นยังไงคะ
เรียกว่าบอกเจตนารมณ์ครับ
อ่าแจ้งให้ทราบ
อ๋อ
ใช่ครับผมพี่ผมครับ
เออ
เออ
อยากอยากทำงานพี่ผมจังเลยครับ
เออ
ที่ผ่านมาเราก็ดูหยอดทุกคนเลยเราพอหยอดปุ๊บเราได้เล่นเรื่องนั้นได้หมดเลยนะ
เออ
ครับก็หวั่นหวานไปก่อนครับ
มันว่า
ไม่ไม่ผมอยากทำงานพี่ผมจริงครับเจอพี่ผมมาในฐานะรุ่นพี่
อ่า
มีพี่แนะนำไม่รู้จักเจอกันนอกรอบอะไรอย่างเงี้ยบ่อยครับแล้วก็แบบอยากโดนพี่ผมแบบกำกับสักทีหนึ่ง
เออ เออคุณท็อปดูปากหวานเนี่ยพูดกับผู้กำกับคนไหนเราได้เล่นเรื่องนั้นทุกทุกเรื่องเลยนะ
อืม
จริงเหรอ
เลย
ไม่ใช่
คุณเล่นของใส่พี่โขมหรือเปล่าคะ
ใช่ เปล่าครับพี่ครับ
โอ้ย
อะไรนะ
เป่าเป่าใส่ตัวไปก่อน
เป่าเป่า
อ่า
ครับ
เป่าใส่พี่โขม
พี่อ่ะพี่ผมทำไม สนใจในตัวท็อป
คือคือด้วยด้วย character อะด้วย character ด้วย character เรา
คนที่ก็ได้
จริงๆอะตอนเห็นท็อปเนี่ย เราก็เราก็เราก็เห็นภาพนี้แหละเราก็เห็นภาพความเป็นเนียบๆกิ๊บๆดู
ค่ะ
ไม่ต้องถึงเรื่องนี้ตัวมันเป็นผู้กำกับก็ได้เล่นหมดเลย
ไทยๆอะไรอย่างนี้แหละก็เราเราเชื่อว่าเห็นน้องมาเยอะแล้วแล้วก็ ก็แบบเอ้ยเอาสักเรื่องหนึ่งมีว่าท็อปลองดูดิมันจะจุดระเบิดได้ไหมแล้วก็จริงๆก็แบบ คือไอ้บทเนี้ยบทบทเนี้ยบทที่มันจะต้องมาเจอกับสี่เสือเนี่ย เอาตัวรอดเอาเองเหมือนกันนะบอกว่าก็เหมือนปล่อยเข้าไปแล้วก็คุณก็ ดีแล้วไม่รู้แต่คุณได้ คุณคุณได้ฝึกวิชาแน่นอน
เหมือนถีบเหมือนถีบมันตกน้ำให้ว่ายน้ำเอง
เออเขาบอกว่าอยากอยากแล้วใช่ไหมแล้วก็อันนี้มึงลองเลยแล้วกันนะก็ก็เลยลองได้เจอแล้วพอพอผมว่ามันพอพอเสร็จแล้วอะเคมีมันมันมันทิ้งกันอะสี่สาห้าคนเนี้ยมัน
อ่า ค่ะ
มันมันก็สนุก มัน entertain
อ่าอ่ะน้องลินน้องลิน
อ่า อ่ะแม่เสือสาวเขาเหยียบมาลูก
เสือสาวเรื่องนี้มีการ
แม่เสือสาว
กุมแบบกุมภารกิจลับไว้ด้วยในเรื่องต้องไปดูในหนังเลย
อ่าจริงๆแล้วเหมือนกับตัวโรสลินมีความเป็นแบบ
เมื่อกี้มึงจบอะไรด้วยตัวเองเดี๋ยว
นกต่อด้วย หรือบางคนอาจจะมองว่าเป็นแบบ
มึงมากเลยเหรอ
จิ้งจอกสาวเลยก็ตามเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีอย่างอื่นที่นอกจากกำลังคือแบบความสวยเสน่ห์ทุกอย่างที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถมาร่วมงานกันได้เขาก็จะเอาจุดนี้แหละมาทำให้เสือทั้งหมดเนี่ยมาช่วยทำภารกิจกัน
เออ เออ เออแต่เมื่อกี้เห็นในตัวอย่างมีแบบมีหมุนตีลังกาควง หยิบปืน
ทำทุกอย่าง
โอ
อ่าแล้วไหนบ้อกว่ามาสวย
เออ
ก็สวย
ก็สวยด้วยทำทุกอย่างแบบสวยอยู่อันนี้ยากมาก
อ๋อ
มันยากมาต้องสวยด้วยแล้วต้องตีลังกาด้วย
เออ
ใช่ต้องสวยต้องตีลังกาทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้คำว่าสวยแล้วหน้าผมต้อง
เออ
โอ้
เป็นแบบเนี้ยค่ะเพราะว่า
เออ
เออ
เหมือนเราคิดมาแล้วว่าตัวโรสลินน่ะต้องเป็นคนที่บุคลิกประมาณนี้แต่งตัวประมาณนี้
อืม
เออ
แต่เราอยู่ในหนัง
อ่ามีอะไรบอกพี่ขมไหมเพราะถ่ายจบแล้ว
เออ
<laughs>
<laughs> พูดไม่ออก
ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณ
อ่ะอ่ะพี่ขมให้ฝากหนังและคาดหวังกับรายได้ยังไงบ้าง
อ่าก็ฝากนะครับ ยี่สิบสาม ตุลานะครับเดือนนี้เสือนะครับสนุกสนานแน่แน่แน่มั่นใจว่าเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นที่ดีไซน์สนุกสนานเต็มไปด้วยนักแสดงมากฝีมือทุกคนเต็มไปด้วยทีมงานและก็ความตั้งใจมากๆนะครับคาดหวังให้ทุกๆคนสนุกกับมันเต็มที่ช่วยไปดูในโรงกันเยอะๆนะฮะขอเสือละร้อยล้านนะเออก็
โอ
พี่
น่า
้
งั้นจะไม่ถึงแปดพันนะพี่
จะประมาณ
งั้นจะได้ไม่ถึงแปดพัน
ก็ไม่ได้คืนเหมือนกัน
เออ
แปดพันล้าน ลงทุนไปแปดพันล้านไม่เป็นไรครับเพื่อประชาชนมวลชนชาวไทยทุกท่าน
เออ
เออ
สี่ร้อยแล้วก็โอเคแล้ว
เออ
ฝากครับฝากเสือด้วยครับ
ยี่สามตุลาเนอะพี่ผมเนาะ
ยี่สิบสามตุลาครับ
ยี่สิบสาม
โอเคค่ะขอบคุณค
ตุลา
ขอบคุณค่ะทุกท่านอ่า
ครับขอบคุณ
่ะ
อินเสิร์ตหน่อย
ขยับเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยครับ
อ่ารวมกลุ่มรวม
เสือละล้าน
เสือละ
ก้อน
เหลือล้านเหลือร้อยเหลือร้อย
ร้อย เออเสือละร้อยล้านนะ
เหลือร้อย